ท่านคะสำหรับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตอนนี้ประชาชนให้ความสนใจมากเพราะว่า1มีนาคมที่ผ่านมามีการประกาศตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่ลงทะเบียนค่ะความคืบหน้าของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนไป2วันนะคะ ตัวเลขผู้ที่ไปตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ 900,000 กว่าคนแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องย้ำว่า
900,000 กว่าคน ค่ะ
ที่ไปตรวจสอบสิทธิ์นะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ยังมีอีกจำนวนเยอะเหมือนกันที่คุณสมบัติไม่ผ่าน แต่กลุ่มนี้ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าสามารถอุทธรณ์ได้ ก็ต้องย้ำกับท่านผู้ฟังว่าเวลาที่ไปตรวจเนี่ยก็ง่ายๆ เข้าไปทางเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะ เข้าไปใน Google ก็จะเจอเลย หรือว่าไปที่ธนาคารออมสิน ธกส.หรือว่ากรุงไทยอำเภอสำนักงานเขตก็ได้ ทีนี้เมื่อตรวจสอบเสร็จเนี่ยก็ต้องไปยืนยันตัวตนด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารทั้ง3แห่งอย่างที่บอกไปแล้ว หรือว่าสำนักงานเขตอำเภอเทศ ศาลาว่าการเมืองพัทยาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงวันเวลาก็เดี๋ยวเขาก็จะประกาศอีกที
ค่ะ
แต่สำหรับท่านที่ผิดหวัง เพราะว่าคนที่ไม่ได้อยู่ที่ว่ามีคุณสมบัติไม่เหมาะสมเนี่ย ตัวเลขยอดรวมเนี่ยมีประมาณ5ล้านกว่าคนนะคะ
อืม
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าตรวจแล้ว ระบบมันบอกว่าคุณไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะคะ ยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ จากวันนี้ถึงวันที่1พฤษภาคมค่ะ ได้2ช่องทางนะคะ
ค่ะ
ก็อุทธรณ์ผ่านระบบทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าไปที่หน่วยที่ท่านไปลงทะเบียนไว้อะค่ะ ก็คือธนาคารออมสินกรุงไทยธกส.
ค่ะ
สำนักงานคลังจังหวัด แล้วก็อำเภอสำนักงานเขตค่ะ
ค่ะท่านคะระยะเวลาในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็การยื่นอุทธรณ์ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
ค่ะ
คือตรวจคุณสมบัติเนี่ยยื่นอุทธรณ์เนี่ยสิ้นสุดวันที่1พฤษภาคมค่ะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เริ่มตรวจได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะอุทธรณ์เนี่ย สิ้นสุดจบหมดสิทธิอุทธรณ์วันที่1พฤษภาคมค่ะ
ค่ะเอะแล้วโดยมากค่ะท่านคะว่าผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านสาเหตุเนี่ยมาจากอะไรคะ
ค่ะ
ก็1มีรายได้ครอบครัวต่อปีเกิน 100,000 บาทนะคะ มีบัตรเครดิตมีก็คือโดยภาพรวมคือพิจารณาแล้วเนี่ยถือว่ายังไม่ได้ลำบากขนาดที่ต้องถึงขั้นว่าต้องเข้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว
แต่นี้มันก็จะมีนิดนึงอะนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีเสียงสะท้อนมาจาก2วันที่บอกว่า เอ๊ะทำไมฉันไม่ผ่าน
อืม
ก็ท่านก็เข้าข่ายว่าลำบากเงินทรัพย์สินอะไรก็ไม่มีหย่าร้างแล้วก็ตัวคนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ถึงเปิดช่องให้อุทธรณ์ได้ เพราะว่าถ้าเกิดข้อมูลไม่อัปเดตอย่างเงี้ยก็ ไปชี้แจงต่อหน่วยงานที่เขารับเรื่องอุทธรณ์นะคะ
ค่ะอยากจะให้ท่านรองโฆษกช่วยเน้นย้ำสักหน่อยค่ะว่าสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหลังจากได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์เนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อจะต้องดำเนินการยังไงต่อบ้างคะ
ค่ะ
คือถ้าเอาคนที่ไม่ได้สิทธิ์ก่อนอย่างที่ย้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าไปตรวจแล้วไม่ได้สิทธิ์ก็ต้องไปอุทธรณ์สิ้นสุดการอุทธรณ์คือ1 พฤษภาคม
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่ได้รับข่าวดีคุณสมบัติได้นะคะต้องไปยืนยันตัวตนค่ะทีนี้การยืนยันตัวตนเนี่ยไม่ต้องไปลงผ่านเว็บไซต์ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีระบบยืนยันตัวตนที่เว็บไซต์ต้องไปที่ธนาคารถ้าไปธนาคารกรุงไทยก็ไปได้ยาวเขายังไม่มีกำหนดหมดเขตการยืนยันตัวตนนะคะแต่ถ้าท่านสะดวกไปออมสินหรือธกส.เนี่ยต้องไปยืนยันภายในวันที่27
ค่ะ
สิงหาคมค่ะ
ค่ะท่านคะเจ้าตัวเนี่ยต้องไปด้วยตัวเองไหมคะอย่างกรณีคนแก่หรือคนป่วยติดเตียงอะไรแบบนี้ค่ะต้องทำ
ค่ะ
อันนี้มอบอำนาจได้ค่ะไม่ต้องกลัวให้ญาติให้คนใกล้ชิดไปแต่ว่าก็ต้องไปที่ธนาคารทั้ง3แห่งค่ะ
ยังไงคะ
ค่ะแล้วสิ่งที่ผู้ที่ผ่านทุกอย่างและจะได้รับนะคะ
ค่ะ
จากโครงการนี้นะคะจะได้รับอะไรบ้างคะ
ก่อนที่จะไปถึงสิทธินะคะขอขยายนิดนึงว่าในการไปยืนยันตัวตนนั้นจะต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่มีชิปไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็จะต้อง มีบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ
พร้อมเพย์ค่ะ
พร้อมเพย์นี่จำเป็นต้องผูกทุกคนไหมคะ
และที่ผูกกับหมายเลขบัตร ใช่ต้องผูกทุกคนกับผูกกับบัตรประชาชนนะคะผูก
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ไม่ได้
ค่ะ
นะแล้วก็เวลาเมื่อไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารทั้ง3แห่งเรียบร้อยแล้วที่แห่งใดแห่งหนึ่งนะไม่ต้องไปทั้ง3แห่งนะคะ
ให้เลือกที่เดียวนะคะ
ค่ะ
ที่เดียวค่ะไม่ว่าจะกรุงไทยออมสินหรือธกส.ยืนยันตัวตนแล้วสามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของท่านได้ที่เว็บไซต์อันเดิมค่ะคือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของกระทรวงการคลังในวันถัดไปค่ะ
ค่ะ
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 ทีนี้มาถึงสิทธิ์นะสิทธิ์ก็ครอบคลุมพื้นฐานที่ต้องใช้จำเป็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หลักๆคือสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำหน่ายผ่านร้านธงฟ้าทั้งในกรุงเทพและกทม300 บาทต่อเดือนต่อคนนะคะเดิมเนี่ยบางกลุ่มบางคนเนี่ยได้200บางคนที่ลำบากมากกว่านั้นก็ได้300แต่ตอนนี้300 บาทเท่ากันทุกคนค่ะต่อ
ค่ะ
ค่ะ
เดือนแล้วก็ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อคนต่อ3เดือน
ค่ะอันนี้ปรับขึ้นจากของเดิมใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็ยังมีค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
ค่าไฟฟ้ากรุงเทพและต่างจังหวัดก็เหมือนกันคือ315
ค่ะ
บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะแล้วก็ยังมีค่าน้ำประปาด้วยนะคะ100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนแต่ว่าต้องไม่เกิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ก็เรียกว่าไม่ปรับเพิ่มขึ้นจากเดิม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อันนี้รอนิดนึงเนาะ1 เมษายนค่ะ
ค่ะ อา
ค่ะ
ค่ะก็คือไม่ต้องรีบร้อนนะยังไงได้อยู่แล้ว1 เมษายนนิดเดียวเอง
ใช่ ถูกต้องได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ขอให้เบอร์โทรศัพท์ด้วยดีกว่าเป็น call center ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเผื่อ
ค่ะดีเลยค่ะ
ตกใจหรือว่างงอะไรก็โทรไปได้นะคะหมายเลข 021092345 ค่ะ
ค่ะ
021092345 นะคะ
และถ้ามี SMS มาหลอกให้ยืนยันตัวตนอะไรนี่ไม่ต้องไปเชื่อละค่ะ
โอ้อันนี้สำคัญเลยค่ะตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพกำลังระบาดหนักแล้วก็คุณผู้ฟังบางท่านก็คือก็อยากได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ
อยากได้ใช่ค่ะก็อาจจะหลงเชื่อแล้วก็ไปกดโดยที่แบบไม่คือด้วยความที่เราแบบว่าตั้งใจแล้วก็รออยู่ด้วยนะคะแต่อย่างที่
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ท่านรองโฆษกบอกว่าถ้ามีอะไรส่งมาอย่าไปกดเด็ดขาดเพราะว่าไม่ใช่
ก็คือจะไม่มีการส่ง SMS ให้กับผู้ที่สมัครเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะแล้วเราเนี่ยคือแจ้งให้รับทราบโดยทั่วกันว่าคือตรวจสอบหรือว่ายืนตรวจสอบการยืนยันสิทธิ์เนี่ยให้ไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงการคลังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นค่ะ
เท่านั้น ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะก็นี่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจริงๆยังมีอีกหลายมาตรการที่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็แบ่งเบาภาระประชาชนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะท่านคะก็คือโครงการ
ค่ะ
PGS ระยะที่10ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้เป็นโครงการสำหรับ SME ผู้ประกอบการขนาดเล็กและก็ขนาดกลางนะคะทำมา 10ระยะแล้วคือว่าเวลาผู้ประกอบการโดยเฉพาะขนาดเล็กเนี่ยเขาเวลาเขาจะไปขอสินเชื่อกับธนาคารอะปัญหาที่ตามมาก็คือธนาคารไม่ค่อยปล่อยสินเชื่อเพราะว่าไม่มั่นใจในสถานะทางการเงินบ้างไม่รู้ว่าจะ
อืม ค่ะ
จ่ายคืนได้ตามกำหนดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเพื่อให้ธนาคารเขาสบายใจในการปล่อยกู้เนี่ยนะคะรัฐบาลก็ได้ออกมาตรการโครงการค้ำประกันให้ ก็เรียกว่าไป ประสานกับทางบสยนะคะบริษัทสินทรัพย์อุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ค้ำประกันให้เพราะฉะนั้น SME เมื่อไปขอกู้จากแบงก์เนี่ยแบงก์ก็จะปล่อยกู้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเกิดผิดพลาดอะไรก็ยังมีบสยจ่ายคืนแทน SME ให้อ่ะค่ะ
ค่ะเอะแล้วมีวงเงินมากน้อยแค่ไหนคะ
กรอบวงเงินทั้งหมดเนี่ยนะคะ 50,000 ล้านนะคะซึ่งจะค้ำประกันให้รายละไม่เกิน40ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
เพราะฉะนั้นก็ยื่นขอค้ำประกันขั้นต่ำครั้งละไม่น้อยกว่า 10,000 บาทนะคะนี่เขาก็จะมีในรายละเอียดของเขาก็ไปคุยกับที่บสยดูระยะเวลาการขอค้ำประกันก็2ปีเริ่มแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะอ๋อมีขั้นต่ำด้วยเหรอคะท่านรองโฆษกคะ
ค่ะ ค่าขอค้ำประกันค่ะรายการยื่นขอค้ำประกันใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คือเรียกว่าที่ให้เห็นว่า SME ทุกระดับเนี่ยไปได้หมดเพียงแต่ขอค้ำเนี่ยอย่าน้อยกว่า 10,000 เลยมันเล็กมากอะค่ะ
อืมๆค่ะค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็แต่ว่าถ้า พ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านรายย่อยเนี่ยจะขอค้ำ 30,000 40,000 นี่ก็ไม่มีปัญหาคือไม่ใช่เฉพาะ SME รายใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ
ค่ะโอ้ยโครงการนี้ก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าเป็นการช่วยผู้ประกอบการ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
SME เล็กๆนะคะที่อาจจะอย่างที่ท่านบอกว่าขาดสภาพคล่องอาจจะไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรมากนักแต่ว่าทางรัฐบาลก็คือเข้าไปช่วยนะคะและอีกหนึ่งโครงการนะคือ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะคือต้อง
เรื่อง ค่ะ
ได้ค่ะ
บอกว่าอายุการค้ำประกันเนี่ยไม่เกิน10ปีแต่ว่าระยะเวลาคำขอค้ำประกันคือโครงการเนี้ยจะมีระยะเวลา2ปีเพราะฉะนั้น วางแผนธุรกิจดูว่าถ้ามีความจำเป็นต้องกู้เงินก็ไปปรึกษาบสย.ได้แต่ว่าระยะเวลาในการค้ำเนี่ยคือค้ำไม่เกิน10ปีค่ะ
ค่ะเอ๊ะจากโครงการนี้มีระยะสิ้นสุดอะไรไหมคะท่านรองโฆษกค่ะ
ค่ะ
ก็2ปีอะค่ะหลังจากที่ครม.อนุมัติโครงการ
อ๋อก็คือ2ปีนับจากนี้ก็คือแล้ว ระยะเวลาคือ2ปีนับจากที่ครม
ไปสมัคร
ค่ะ
เข้าโครงการให้บสย.ค้ำประกันเนี่ย
อืม
จากนี้ไปเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้2ปีแต่ว่าเมื่อบสย.เข้ามาค้ำประกันแล้วเนี่ยระยะเวลาในการค้ำประกันนั้นไม่เกิน10ปีก็แล้วแต่ ความศักยภาพของผู้ประกอบการในการใช้คืนเงินต้นและดอกเบี้ยนะคะค้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ยาวค้ำสั้นก็แล้วแต่ว่ามีเวลาให้คิดว่าจะต้องให้บสย.เข้าไปช่วยค้ำหรือเปล่า
ค่ะและแบบนี้ผู้ประกอบการที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนี้ยังไงได้บ้างคะ
อืมค่ะ
ไปติดต่อที่บรรษัทสินทรัพย์อุตสาหกรรม เรียกว่าบสย.ค่ะบรรษัทสินทรัพย์อุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งอันค่ะท่านรองโฆษกคะการขยายเวลาสินเชื่ออาชีพอิสระเนี่ยเอ๊ะอันนี้คือเป็นยังไงเอ่ย
อันนี้น่าจะถูกใจ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะอย่างเช่นขี่วินมอเตอร์ไซค์แม่ค้าหาบเร่แผงลอยพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่มีอาชีพอิสระไม่ใช่ลูกจ้างไม่ได้มีเงินเดือนแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ในช่วงที่โควิดระบาดหนักนั้นน่ะเคยไป กู้เงินผ่านโครงการสินเชื่อ ที่ช่วยเหลือผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อะค่ะครั้งนั้นเนี่ยในปี
ค่ะ
63อะ มีนา 63 รัฐบาลก็ออกโครงการนี้มา เพื่อช่วยเหลือผู้มีอาชีพอิสระนะคะให้มีสภาพคล่องทีนี้
ค่ะ
โครงการเดิมเนี่ยเงื่อนไขเดิมเนี่ยระยะเวลากู้เนี่ยแค่3ปีซึ่งจะสิ้นสุด 24 มีนาคมนี้
ค่ะ
แต่ก็ยังมีประชาชนลูกหนี้อีกจำนวนหนึ่งอะค่ะเขายังใช้คืนเงินต้นไม่หมดอะเขาอยากขอเวลาหายใจหายคอต่อเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เห็นใจค่ะก็ขยายระยะเวลาโครงการ
ค่ะ
กู้เงินตรงนี้สำหรับลูกหนี้เดิมเนี่ยนะเพราะเขาไม่ได้ปล่อยกู้ใหม่อยู่แล้วนะคะจากเดิมที่ต้องใช้ให้หมด
ค่ะ ค่ะ
24 มีนาคมเนี่ยก็ ขยายเป็น 24 มีนา 68 ค่ะ ก็จะได้รับเงื่อนไขที่
ค่ะ
โครงการนี้เขาให้เหมือนเดิม แต่ว่าขยายเวลาจ่ายคืนเงินไปค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เอโครงการนี้เนี่ยมีกำหนดหน่วยงานที่จะมาช่วยไหมคะไม่ว่าไม่หมายถึงว่าธนาคารจำกำหนดไหมคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อผ่านโครงการช่วยเหลือผู้มีอาชีพอิสระที่ได้ผลกระทบจากโควิดเนี่ย จ่ายให้กู้ผ่านธนาคารออมสินกับธกส.ค่ะ เพราะฉะนั้นโครงการเมื่อต่ออายุไปอีก3 ปีนั้นเนี่ยอีก2 ปีเนี่ยนะคะก็คือลูกค้าที่เคยกู้ผ่านออมสินกับธกส.ภายใต้โครงการสินเชื่อช่วยเหลือผู้มีอาชีพอิสระนี่แหละค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะแล้วระยะเวลาล่ะคะท่านมีสิ้นสุดไหมคะ
ก็ ทยอยจ่ายไปตามเงื่อนไขตามที่ทำสัญญากับแบงก์อะค่ะแต่ว่าเดิมเนี่ยเงื่อนไขเดิมเนี่ยมันสิ้นสุด
อืม
24 มีนาปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังมีอีกจำนวนมากอะค่ะยังมียอดสินเชื่อคงค้างอีกประมาณ 9,000 กว่าล้านนะคะ
อืมก็เยอะ
อ๋อ
ที่ยังจ่ายคืนไม่หมดใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้ต่ออายุโครงการไป
อยู่นะคะ ค่ะ
อีก2 ปีค่ะก็จะไปหมดที่ 24 มีนาคม 68 บนเงื่อนไขเดิมไงเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลก็ค่อยๆทยอยจ่ายกันไปสำหรับท่านที่ยังใช้คืน ยังปิดบัญชีไม่ได้นะคะเพราะว่ายอดอนุมัติเนี่ยทั้งโครงการตั้งแต่มีนา 63 แต่ปล่อยกู้ไปเนี่ยให้สินเชื่อไปเนี่ยก็ให้ดูแลพี่น้องประชาชนไปแล้วเกือบ3 ล้านรายอะค่ะ
ค่ะก็ต้องเน้นย้ำว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นลูกหนี้เดิมเท่านั้นเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดให้มีการรับลูกหนี้ใหม่ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ไม่ค่ะก็ได้ปล่อยกู้ไปหมดและเหลือที่รอใช้คืนแต่ว่าให้เวลาใช้คืนบนพื้นฐานของข้อตกลงเดิมต่อไปอีก2
ค่ะ
ปีค่ะ